เปิดศึกอดีตเมีย วงในเผย โยเกิร์ตณัฐฐชา เตรียมตั้งทนายสู้กับหลังมิลเลียนป่าหลักฐานช่วยพีเคปิยวัฒน์อือหือตามติดกันมาสักพักนะคะสำหรับข่าวคึกโครมค่ะที่กลับมาปะทุอีกครั้งในโลกโซเชียลนะคะสำหรับพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรแล้วก็โยเกิร์ตณัฐฐชาค่ะที่ดูเหมือนกำลังจะมีการฟ้องร้องกันในเรื่องของบัญชีเงินในบริษัทหลังก่อนหน้านี้นะคะมีเลียนค่ะมีการออกหน้าแฉรัวๆลงอินสตาแกรมเริ่มตั้งแต่เนื้อหานะคะที่คล้ายเป็นการตั้งคำถามถึงใครบางคนว่าเคยรักใครโดยที่ไม่หลอกใช้เป็นเครื่องมือหาเงินไหมหรือว่ารักแค่ตัวเองและจากประเด็นเรื่องค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูเดือนละแสนนะคะแล้วก็เรื่องบ้านที่จะยกให้เนี่ยก็ไม่ยกให้สักทีจนโยเกิร์ตนะคะต้องไปดาวคอนโดเช่าอยู่เองก่อนล่าสุดนะคะต้องบอกว่าวงในอย่างป้าเปียค่ะหรือว่าเจ้าของเพจอีป้าข้างบ้านนะคะ ก็ได้มีการเผยแล้ว ว่าโยเกิร์ตเนี่ยโกงเงินบริษัทจริงไหมหลังมีเลี่ยนแฉบัญชีม้าก่อนหลุดชื่อทนายดังที่รับทำคดีฝั่งโยเกิร์ตที่เป็นคนเดียวกันกับดาราดังค่ะที่โยเกิร์ตนั้นเนี่ยไปขออาศัยอยู่บ้านเดียวกันหลังจากมีการหย่ากับพีเคค่ะสืบเนื่องจากกรณีที่ก่อนหน้านี้นะคะมีเรื่องค่ะแฟนใหม่พีเคนะคะได้มีการออกลงแฉเดี่ยวแฉช่ำๆรัวๆลงอินสตาแกรมนะคะ พร้อมกับเปิดหลักฐานการเดินบัญชีที่ดูแล้วเนี่ย การถอนเงินมีลักษณะผิดปกติคล้ายการฉ้อโกงแล้วก็บัญชีม้าหลังมีข่าวลือนะคะว่าพีเคเนี่ยไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูโยเกิร์ตจนทำให้โดนสังคมเนี่ยวิจารณ์ดุเดือดกันอีกครั้งแล้วเบื้องหลังค่ะก็พบว่าเส้นทางบัญชีผิดปกติ ก่อนมีการบอกอีกว่าเป็นเหตุที่ทำให้พีเคเนี่ยไม่เหลืออะไรจะยกให้แล้วแล้วเลิกกันเนี่ยผู้ชายมีเงินติดตัวแค่ ห้าพัน บาทแล้วหลังจากประเด็นนี้นะคะกลายเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งค่ะทางด้านของแม่เปียเองนะคะหรือเจ้าของเพจอีป้าข้างบ้านค่ะก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลแบบละเอียดยิบนะคะ โดยภายในคลิปค่ะได้บอกว่าสาเหตุการออกมาฟาดกันของมีเนียนเนี่ยเป็นเพราะว่าครอบครัวของพีเคเนี่ยแล้วก็มีเนียนเนี่ยสงสัยว่าทำไมหลังหย่าพีเคเนี่ยถึงไม่มีเงินใช้เลยทั้งๆที่ทำงานเนี่ยมาเป็นสิบปีแล้วทำไมไม่มีเงินเก็บบางทีเนี่ยยังมีการไปขอเงินแม่แล้วก็ยังไปยืมพี่อยู่เลยจนกระทั่งเพิ่งมารู้ว่าบัญชีน่ะผิดปกติจึงทำให้มีเนียนนะคะรู้สึกว่าเรื่องเนี่ยยอมกันไม่ได้แล้วส่วนตัวพีเคเองเนี่ยก็เพิ่งมารู้เรื่องนี้แล้วมีเนียนเนี่ยก็มีการออกตัวให้ที่จะจัดการเรื่องนี้ให้เพราะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม ทั้งนี้นะคะก่อนหน้านี้ค่ะอีป้าข้างบ้านนะคะก็เคยออกมาเปิดเผยว่าสมัยที่พีเคกับโยเกิร์ตคบกันใหม่ๆเนี่ยทั้งสองเนี่ยใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่าย ชนิดที่ว่าเดือนละหนึ่งล้านบาทเนี่ยก็ยังไม่พอ แถมเงินทุกบาทเนี่ยฝ่ายชายก็มอบให้กับเมียรักจนหมด จนตัวเองเนี่ยแทบจะไม่เหลือกิน และส่วนทางฝั่งของโยเกิร์ตเองเนี่ยฝ่ายสืบวงในเนี่ยก็แจ้งมาว่าบ้านและเงินที่เซ็นในสัญญาเนี่ยสาวโยเกิร์ตเนี่ยยังไม่ได้รับอะไรสักอย่าง ถึงแม้ว่าเงินสักบาทเดียว ตั้งแต่วันหย่าจนถึงวันนี้เนี่ยพอรู้มาว่าช่วงที่นางแบบสาวเนี่ยออกจากบ้านอดีตสามีมาใหม่ๆเนี่ยก็ยังมีการไปขออาศัยอยู่ร่วมชายคากับเพื่อนสนิทที่เป็นคนดังอยู่ด้วย พอเริ่มตั้งตัวได้ก็มีการออกมาดาวคอนโดมิเนียมใหม่อยู่คนเดียว และจากเรื่องนี้เองนะคะก็ทำให้หลายคนค่ะมุ่งเป้าไปยังหนิงปณิตาว่าเป็นคนดังที่ให้โยเกิร์ตนั้นเนี่ยไปอาศัยอยู่ด้วยชั่วคราวหรือไม่ ซึ่งทางด้านของแม่เปียนะคะเขาไม่ปล่อยให้ชาวเผือกต้องสงสัยกันนาน เพราะว่ามีโอกาสได้เจอกับแม่หนิงปณิตานะคะก็ได้คว้าตัวมาถามเรื่องข่าวลือทันที โดยงานนี้นะคะคุณหนิงปณิตาค่ะพอเห็นหน้าแม่เปียเนี่ยก็ถึงกับตัดพ้อว่าทำไมต้องมาเจอบุคคลอันตรายคนนี้ด้วยทำไมต้องคิดว่าเป็นฉัน ลั่นอย่ามายุ่งกับฉัน ไม่มีก่อนที่สุดท้ายนะคะสาวหนิงจะพูดกับกล้องว่าอันตรายนะทุกคน หนิงขอตัวขึ้นไปถ่ายรายการก่อน และบอกเลยนะคะถึงแม้ว่าหนิงค่ะจะปฏิเสธการตอบคำถามนี้นะคะ แต่ชาวเน็ตค่ะก็ยังสงสัยและก็สืบหากันต่อไปค่ะว่า ดาราดังเนี่ยที่ป้าข้างบ้านนั้นพูดถึงเนี่ยหมายถึงใครกันแน่ ก่อนล่าสุดนะคะแปดสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ วงในอย่างแม่เปียนะคะเจ้าของเพจอีป้าข้างบ้านค่ะ ก็มีการเปิดเผยแล้วว่าโยเกิร์ตเนี่ยโกงเงินบริษัทจริงไหม หลังนี้เนี่ยเนี่ยออกมาแฉว่ามีบัญชีม้าก่อนหลุดชื่อว่าทนายดังเนี่ยที่รับทำคดีฝั่งโยเกิร์ต เป็นคนเดียวกับดาราดังที่โยเกิร์ตนั้นเนี่ยไปขออาศัยอยู่บ้านหลังหย่ากับพีเคชั่วคราวอีกด้วย ซึ่งแม่เปียนะคะก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า คือต้องเท้าความก่อนแบบนี้ที่เขาทั้งสองคนรักกันเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยก็แสดงความเป็นสุภาพบุรุษโดยการให้เมียเนี่ยเก็บเงินทั้งหมด แล้วเมียก็มาดูแลบัญชี หลังจากที่ตอนแรกเนี่ยคุณแม่เป็นคนดูแล แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโยเกิร์ตดูแล ตอนที่โยเกิร์ตมาดูแลเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ารู้สึกเหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตกัน luxury เหลือเกิน แล้วพีเคเนี่ยก็ใช้สื่อซุปเปอร์คาร์แล้วก็ใช้ชีวิตกัน เหมือนเราน่ะจะต้องมาควบคุมดูแลบัญชี จะได้มีเงินเก็บบ้าง แล้วส่วนเรื่องที่ว่าเอาทุกอย่างไปเลยจริงไหมเนี่ย อันนี้ขอ confirm เลยว่าไม่จริง อันนั้นฉันขอแก้ข่าวก่อน ที่ตอนแรกที่ไม่ได้เงินเดือนละแสน ก็คือเงินได้ แต่ว่าที่ยังไม่ได้เลยก็คือบ้าน ตามที่สัญญาก็คือบ้านยังไม่ได้ แล้วก็มีเรื่องที่ว่าโยเกิร์ตเนี่ยอยากได้ทุกอย่างของพีเคทั้งหมด มันก็เลยเกิดการฟ้องร้องกันใช่ไหม ก่อนบอกอีกว่าโยเกิร์ตเนี่ยถ้าอยากได้จริงๆนะรถที่เป็นของ พี เค ที่ขับอยู่เนี่ยโยขายไปแล้ว เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่ามันเป็นชื่อของโยจะบอกให้ และส่วนเรื่องที่มีคนมาแฉว่ามีคนบุกยิบเป็นเรื่องของ พี เค กับโยเกิร์ตก็คือเรื่องนี้ฉันไม่ยุ่งก็แล้วกันเพราะฉันเนี่ยก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางขนาดนั้น แต่ในฐานะคนที่มีบริษัทเขาจะรู้กันดีว่าทุกอย่างต้องใช้เงินบริษัทเพื่อให้มันเกิดค่าใช้จ่ายไม่ใช่ว่ามีรายได้เข้าโครมโคม แล้วทีนี้เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าถ้าเงินมันเข้าอย่างเดียวเนี่ยภาษีมันจะบานหรือเปล่าเขาก็เลยหาโดยการทำให้บริษัทเนี่ย มีค่าใช้จ่ายแล้วก็หาบัญชีม้ามารับเงิน ทุกคนหวังอะไรรู้ไหมทุกคนหวังเพื่อลดหย่อนภาษีของบริษัทเท่านั้นเองซึ่งทุกคนเนี่ยที่มีบริษัทเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้กันแล้วพอตอนนี้เนี่ย พี เค เขาไม่มีตังค์ช่วงนี้เอง พี เค ลำบากทำอะไรก็เป็นทัวร์ไปหมดลูกค้าก็ไม่เอาผู้ใหญ่ก็ไม่ปลื้มเพราะไม่มีเงินจ่ายโยเกิร์ตเดือนละหนึ่งแสนมันก็รู้สึกว่าเยอะไปแล้วครอบครัวเขาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเพราะว่าตอนที่ พี เค เกิดเรื่องเนี่ย พี เค สำนึกผิดแล้วก็ชดใช้กรรมไปแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็ move on กับมีเลียนแล้ว แล้วก็ยังมีการบอกอีกว่า ข่าวบอกว่าคุณ พี เค เนี่ยไม่มีตังค์แต่ฝั่งโยเกิร์ตเนี่ยก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ งานเนี่ยก็ไม่มีเลยบ้านที่บอกว่าจะให้ก็ยังไม่ได้นางก็ไปเช่าคอนโดไงเอาเงินตรงนี้เนี่ยไปดาวคอนโดแล้วเงินก้อนดาวคอนโดเนี่ยก้อนนี้เนี่ยมันก็มีคนในวงการคอยเกื้อหนุนคอยช่วยเหลือกันนะ กว่าจะได้คอนโดอันนี้มาถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยโยต้องไปอาศัยอยู่บ้านพี่หนิง แล้วก็รีบปิดปากพูดเพราะว่าหลุดปากค่ะแล้วก็ยังมีการพูดต่ออีกว่าโยต้องไปอาศัยอยู่บ้านดาราท่านหนึ่งอีกนานเลย เขาก็มีความเกรงใจก็เลยต้องหาเงินดาวคอนโดส่วนเรื่องที่เขาจะฟ้องกันเนี่ยก็ให้ปล่อยเป็นเรื่องของกฎหมายไปเพราะอย่างน้อยตอนนี้เนี่ยก็รู้แล้วว่าอย่างน้อยเนี่ยทนายจุกครูเนี่ยก็ไม่ได้มาช่วยกับคดีนี้อะไรมากมายแต่ฉันก็จะบอกว่าทนายของโยเนี่ยเก่งมากแล้วก็เป็นทนายคนเดียวกันกับที่โยเนี่ยไปอยู่บ้านเขานั่นแหละ แล้วเรื่องนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทำเอากระจ่างนะคะหลังจากได้ฟังมุมของแม่เปียค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะหลังจากแม่เปียได้ออกมาพูดเหล่าบรรดาชาวเน็ตก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันสนั่นเลยค่ะโดยความคิดเห็นนะคะเอาไปในทำนองเดียวกันอาทิเช่น ตอนจะหย่าพูดว่ายกทุกอย่างให้โยหย่าได้ไม่นานร้องว่าเมียโกงแมนมากนะผู้ชาย พี เค อนาคตดับแล้วจะไม่มีทั้งเงินและงานขอน้องโยใจแข็งนะคะอย่าแบ่งเงินให้ตัวผู้นะคะกรรมติดจรวดจริงๆจริงๆโยฟ้องมีชู้ได้เยอะกว่าอีกนะผู้ชายเหลี่ยมจัด จากสามไทยรัฐอยากพาไปเที่ยวแต่ไม่มีเงินเลยต้องคุยหาเงินเก่าหรือเปล่า ให้ตอนนั้นมันคือเงินที่สามีอนุญาตมาพูดเรื่องนี้ทำไมมันจบไปแล้วเอาเรื่องตัวเองก่อนน่าจะดีนะ ติดหนีประวัติเสียแล้วมึงมีใครอยากจ้างงานหรอกจบแล้วชีวิตวงการบันเทิง นอกใจเขาและยังจะมีหน้ามาทวงเงินอีกนะขอให้คุณโยหลุดพ้นไวๆ เมียก็ต้องเป็นฝ่ายเก็บเงินอยู่แล้วเพราะผัวอาจเอาเงินไปนอกลู่นอกทางผัวเมียเงินมันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะเมียใหม่น่ะมีสติให้ดีนะผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาอย่างที่เธอคิดหรอกมั้ง ทำกันขนาดนี้โยอะไรที่เป็นชื่อโยขายให้หมดค่ะอย่าคืนมันนะยามศักดิ์ศรีเดินไปให้ชะนีออกมาเห่าห้องห้อง อย่าคืนมันอะไรที่เป็นชื่อเราเราเอามาให้หมด ถ้าไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นเราก็ไม่รู้นะว่าเขารวยจริงไหมชีวิตหรูหราพอสาวไฟออกมาพูดแม้แต่เงินซื้อคอนโดก็ไม่มีเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ามองคนแค่ในโซเชียล ผู้หญิงใหม่น่าจะดับไปกับพีเคด้วยนะไม่รู้จริงมาแสค่ะตอนเขาเป็นสามีภรรยากันเขาก็กระเป๋าเดียวกันผู้ชายเขายอมเพราะรักเมียส่วนใหญ่ทุกบ้านผู้หญิงถือเงินทั้งนั้น